ปรากฏว่างาเป็นของที่มีค่ามากนะฮะมันมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเซซามิน นะฮะเซซามิน สารสำคัญของเซซามินของเราเนี่ย เป็นสารสกัดจากงาดำสารสกัดจากงาดำเนี่ยเข้มข้นกว่าผงงา เข้มข้นกว่าผงงา ยี่สิบ กว่าเท่า นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับที่เขาขายในท้องตลาดที่ดังๆอะไรกันนั่นนะฮะ ดังๆทั้งหลายเนี่ยของเราหนึ่งแคปซูลเท่ากับของเขาสามสิบแคปซูล นะซึ่งเขาก็รู้ตัวเขาก็เลยทำขึ้นมาว่ายี่สิบเท่าแต่ของเรายังสามสิบเท่า <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เพราะว่าเราเซซามินยี่สิบมิลลิกรัมให้ดูไว้อย่างนี้เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาจะดูต้องดูที่เซซามินเซซามินจะมีมากในสารสกัดสารสกัดสองร้อยมียี่สิบมี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผงงานะมันต่ำกว่านะฮะอย่างของเขาจะมีเซซามินทั่วๆไปที่เห็นขายท้องตลาดมีเซซามินแค่ ศูนย์จุดหก เท่านั้น แต่ของเรามีถึงยี่สิบแล้วถ้าเกิดเป็นสมาร์ตี้เซซามิที่เป็นซองกินในอาหารเช้าของเราเนี่ยจะมีสิบห้า นะฮะทีนี้มาดูกันว่างาดำสมบัติอะไรบ้างนะฮะ คุณสมบัติที่เด่นมากตอนนี้ที่เขาดังๆกันเนี่ยเขาดังกันสองเรื่องคือหนึ่งมันยับยั้งมันทำลายเซลล์มะเร็งอะพอพโทซิสทำให้ตายได้สามมะเร็งนะฮะมะเร็งเต้านมมะเร็งตับและมะเร็งเม็ดเลือด มันเป็นตัวที่บำรุงตับ มันเป็นตัวที่บำรุงตับลด การเป็นพิษจากเหล้าของตับด้วย ลดสารพิษของตับด้วยแล้วมันก็ยังช่วยฆ่ามะเร็งตับด้วย นะมันสุดยอดอันที่หนึ่งอันที่สองมันเพิ่มมวลกระดูก ตัวงาดำไม่เพียงแต่มีแคลเซียมเยอะมันยังมีสารสำคัญกระตุ้นการสร้างออสติโอบลาสต์ ของกระดูกให้สร้างกระดูกหนาแน่นขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่โรคกระดูกบางเป็นโรคของคนไทยนะฮะ เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยไม่ได้กินนมกินเนยตั้งแต่เด็ก ดังนั้นอย่างเราเนี่ยก็เล่นแต่ปูปลาร้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กระดูกบางดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหลักเลยแล้วก็มันยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกลดคอเลสเตอรอลและลดพลาคตะกอนในผนังเส้นเลือดเหมือนทับทิมอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วมันลดความดันแบบเล็กน้อยนะฮะลดความดันให้รู้ว่ามันแค่ไม่เพิ่มความดันคือมันลดแค่สามกระจอกงอกง่อยเลยคนความดันหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยจะต้องให้เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบกินนี่ไม่ลดหรอกอย่างที่เราหมอผมเคยบอกว่าความดันสูงเราต้องใช้ยาเป็นหลักแต่ให้รู้ว่ามันช่วยลดความดันแค่สามไม่ทำให้ความดันต่ำเกินไปแล้วก็ไม่อันตรายในคนความดันสูงเพราะฉะนั้นงาดำตัวนี้นะฮะ เป็นสุดยอดไม่มีข้อห้ามในทุกทุกโรค เพราะว่ามันคืออาหารฮะข้าวถั่วงา ข้าวถั่วงาเป็นอาหารคนที่กินมังสวิรัติกินเจเนี่ยเขาก็จะต้องกินข้าวถั่วงาเป็นหลักเราเคยเรียนรู้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าถ้าเรากินข้าวถั่วงาครบจะได้โปรตีนครบ amino acid ครบไม่มีข้อห้ามนะฮะมันทำลายเซลล์มะเร็งสามมะเร็งมะเร็งสุดยอดอันดับหนึ่งของโลกคือมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่มากที่สุดในโลกมนุษย์เอามะเร็งทั้งหมดมาเข้าแถวหนึ่งในห้าเป็นมะเร็งเต้านมนะทั้งหญิงทั้งชายนะฮะแล้วก็มันทำลายมะเร็งตับแล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่ดูได้นี่เราไปไวๆให้ดูว่าตับอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ข้างขวา นะมะเร็งตับก็คนไทยเจอมะเร็งตับเยอะมากเลยเพราะว่าเรากินปลาดิบ จำได้ไหมฮะ ปลาดิบจะมีพยาธิใบไม้เหนี่ยวนำให้เป็นมะเร็งตับกับมะเร็งท่อน้ำดีแล้วเรายังมีไวรัสตับอักเสบบีที่เพิ่มการเป็นมะเร็งตับห้าร้อยเท่าแล้วเราก็ยังมีเหล้าให้ดื่มกันมีเบียร์ดีๆอร่อยๆดังนั้นคนไทยก็เป็นมะเร็งตับเยอะมากเลยแล้วเรายังกินซูชิตอนนี้ซูชิตามท้องตลาดเนี่ยนะฮะ ที่ถ้าใช้ปลาดิบทำจะมีตัวจี๊ดและพยาธิใบไม้ต้องระวังนะฮะ ถ้าถ้าเป็นปลาน้ำจืดจะมีนะฮะรณรงค์ให้คนเนี่ยไม่กินปลาดิบแบบนึกว่าเป็นพวกปูปลาร้าปลาแจ่วลืมซูชิไปฮะ งั้นซูชิของที่จะกินได้ต้องเป็นปลาทะเลนะฮะปลาทะเลจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะฮะร้านญี่ปุ่นไม่เป็นไรเลยแต่ถ้าเกิดตามตลาดเนี่ยมันจะมีปลาดิบเป็นตัวจี๊ดได้เรานี่มะเร็งตับอันดับหนึ่งงาดำก็ช่วยเรื่องนี้นะฮะแล้วก็มีมะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิดก็ช่วยได้นะฮะ ที่งานวิจัยดังๆเนี่ยที่เมืองนอกก็ทำมาแล้วก็อาจารย์จากอาจารย์จากเชียงใหม่ก็ทำด้วยก็เพราะว่ามันเพิ่มการสร้างกระดูกจริงๆนะฮะมันเพิ่มการสร้างเซลล์กระดูกออสเซียบลาส ตัวงาดำก็มีแคลเซียมมากอยู่แล้วยังเพิ่มตัวนี้อีกมันเลยเป็นตัวที่ไอ้ตัวสร้างกระดูกนี้ถ้าเป็นยาเม็ดแพงมากเลยฮะ บางทีเวลาคนกระดูกบางคุณหมอจะสั่งยาพิเศษให้กินไม่ได้กินแต่แคลเซียมนะยังมียาบางตัวกินเม็ดละยี่สิบบาทห้าสิบบาทยาตัวนั้นก็จะมีสรรพคุณเพิ่มการสร้างกระดูกแบบงาดำอันนี้นั่นเองนะฮะ แล้วดูข้อนี้นะฮะงาดำลดการทำลายของสารพิษของต่อตับนะฮะมีงานวิจัยและยังตรงเลยว่าลดเรื่องการทำลายช่วยเรื่องให้ตับจัดการกับสุราแอลกอฮอล์ได้ดีขึ้น เมตาบอลิซึมของไขมันและแอลกอฮอล์ในตับ มันมีผลอย่างมากเลยนะฮะลดไขมันสะสมในตับจากคนที่กินเหล้าฮะ คนกินเหล้าบางคนเนี่ยเป็นมันจุกตับมันลดลงได้นะผมเคยบอกแล้วว่างานวิจัยอะไรที่หนูได้ผล คนได้ผลเสมอ ผมยังไม่เคยเจองานวิจัยที่หนูได้ผลแล้วคนไม่ได้ผลเลย นะแต่ว่า คนกับหนูเนี่ยใกล้เคียงกันมากเรื่องงานวิจัยอะไรที่หนูได้ผลคนตามมาเสมอยังไม่เคยเจอที่มันไม่ต่างไม่ค้านกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ช่วยเรื่องเรื่องตับและมันก็ลดไขมันในเลือดด้วยแล้วก็ลดการเกิด plaque ได้ชื่อว่าเป็น anti atherosclerotic คือลดการเกิดผนังแต่ก่อนในผนังเส้นเลือดเหมือนทับทิมและกระเทียม นะฮะแต่ว่ามันไม่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดเหมือนกระเทียม ดังนั้นไม่ห้ามในคนที่กินยาต้านการแข็งตัวของเลือดดังนั้นมันเลยกินได้อย่างปลอดภัยจึงเป็นตัวที่โดดเด่นลดความดันเล็กน้อย ไม่ต่ำจนอันตรายเพราะมันลดกระจอกมากแล้วก็ไม่ความดันสูงก็ไม่มีปัญหาเพราะมันไม่ได้เพิ่มความดันนะฮะเรายังใส่ข้าวกล้องหอมนิลงอกซึ่งมีกาบ้าทำให้หลับสบาย ดังนั้นตัวนี้เราใส่เข้าไปเพื่อให้หลับสบายแล้วเราก็ยังเป็นของที่สำคัญมากเรายังใส่พวกเซเลเนียมกับวิตามินซีเพื่อให้ต้านอนุมูลอิสระเป็นของที่ร่างกายจำเป็นต้องการเพราะฉะนั้นตัวนี้คือเซซามิเอสงาดำที่โดดเด่น ที่สุดในประเทศไทยนะฮะขอเสียงตบมือให้ตัวนี้เลยนะฮะ ดูดิฮะสรรพคุณมันน่ากินไหมฮะ ทั้งกระดูกนะทั้งเรื่องตับบำรุงตับอีกนะแล้วยังลดค่ามะเร็งตับอีกผนังเส้นเลือดอีกและไม่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดจะหาอย่างนี้ได้ที่ไหนหายาก